ครับเมนูดึกครับมื้อนี้กินข้าวดึกแน่เนาะครับตอนที่เฮ็ดหยังแล้วเนาะ ก็บ่ได้ฟ้าวฟังไว้ใส่ก็เลยกินดึกก็บ่เป็นหยังครับเพราะอยู่บ้านผู้เดียวเนาะกินข้าวแลงนำกันครับข้าวดึกเนาะอ่าคั่วหนูครับ คั่วหนูหรือว่า สิเป็นประมาณผัดกะเพราอันนั้นนะใส่สมปีเลยผักมันก็ มันดึกแล้วครับบ่มีหยังหลายนะมีมีถั่วมีกะเพรามีหยังก็ใส่ลงไป มีมะเขือ นี่ผักก็เก็บได้ซ้ำนี่ล่ะ นี่ผักกาดน้ำ มาครับ แซ่บๆน้ำกัน คั่วหนู หากินยากด้วยครับนี่ อืม ครับ ก็ <coughs> ก็เสียงประมาณนี้นะครับนะ คั่วหนูคั่วกระรอก เสียงยำกระดูกประมาณนี้นะครับ นี่ใส่มะเขือ อืม มา ถ้าเป็นคนใต้เขาก็สิซับให้ละเอียดเลยนะ ผัดใส่เครื่องแกงครับ คนใต้นะแซ่บเพื่อน บักแข้งในบ้านเฮา ผมลืมเลยว่าภาคใต้เพิ่นเอิ้นหยังว่าบักแข้งบักแข้งเนี่ยมะเขือพวงนี่อีสานมะเขือพวงภาคใต้เอิ้นหยังบุ ผมเป็นคนกินข้าวคำใหญ่บ่ได้นะครับกินคำใหญ่มันอิ่มเร็วเลย <laughs> ถ้ามันอิ่มแล้วมันก็ถ่ายคลิปบ่ได้นะครับเนี่ยก็ต้องกินคำน้อยๆกินไปเรื่อยตามสไตล์ของผมเนี่ย กินข้าวใหญ่หลายอ้วนละมันก็อ้วนนะครับนะ ย้ำอ้วนมากอะอายุก็หลายมาอ้วนอีกผู้ใดที่เอาบัดเนี่ยนะ <laughs> ผมเป็นคนดูแลสุขภาพนะครับนะ กินแล้วก็ต้องออกกำลังกาย เฮ็ดงานซั่นนะ อืม นี่ขนาดว่าได้เอาเบิดตัวนะ เอาแต่ฟังซี่โครงมานะฟังใส่กับฟังขวาตรงกลาง สันหลังเบา แต่ขนาด คั่วหนูของหากินยาก มาอยากกินข้าวยามดึกมื้อนี้เบิดมื้อบ่ได้กินข้าวเลยครับตั้งแต่ไอ้นะเมื่อเช้านี้กินเนี่ยหมักม่วงเนาะ หมักม่วงกับพริกปลาร้าโอ้โหเข้าห้องน้ำเบิดมื้อ <laughs> สิบกว่าเที่ยแล้วมื้อนี้ครับ นี่แหละเรามากินข้าวอีกเที่ยนึงนี่แหละ ตั้งแต่เช้าวัน อืม จริงๆเขาออมใส่มะเขือขึ้นครับนะ เนยเหลืองๆเนาะ เป็นแต่แซ่บไหมแต่อยู่นี่บ่มีครับได้มะเขือนี่ก็แซ่บกันแซ่บมะเขือเนี่ย อืม ผมบอกกับสันหลังมันใส่ว่ามันหย่ำยากครับกระดูกมันแข็งตรงสันหลังเลยว่าใส่ เฮ็ดกินเอง กับประมาณนี้นะแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินครับ ก็ใส่ได้อยู่ด้วยล่ะ <laughs> บ่แซ่บก็ใส่ผงชูรสหลายๆครับ แซ่บเบิดแหละว่าจะมีผงชูรส เสียงยำกระดูกปวดๆเลย แค่บอดีดีห้ามลอกเลียนแบบนะครับนะอันตราย แค่บอดีเบิดซิด ที่แรกนั่นก่อนเชฟเมนูนี่นะ มันมีหลายเมนู คือในตู้เย็นผมมีกับข้าวเพียบครับมีกระรอกสามโต มีหนูสองโต มีหมูปลาอีกหนึ่งกิโลคิดเบิ่งเอา เอ๊ะกินอย่างดีเนาะวะ เอาดีดีกว่าหนูผัดเผ็ด <laughs> แบบใส่ตู้เย็นใส่ซองฟรีซไว้มันเก็บได้โดนแบบนะ ให้มันเป็นแข็งเป็นน้ำแข็งเลยเวลาเขาสิเฮ็ดกินเขาจะไปแช่น้ำอ่ะ แซ่บคือเขาครับ จังหนูเนี่ยผมสั่งมาเดือนหนึ่งสามโตสี่โต เอามาแช่แข็งไว้ กินได้เป็นเดือน <laughs> เอาละ เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้แค่นี้กันครับ บกับบ่ได้ทิ้งไว้อย่างนั้น ขอบคุณครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแท้มีขอบคุณทุกท่านครับจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด็กแล้ว ฝากอาบน้ำนอนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ